พระวิญญาณอยู่ที่นี่แล้วฮาเลลูยา พระวิญญาณของพระองค์กำลังเคลื่อนไหวในเราในวันนี้ รับมากขึ้นในเวลานี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์อยู่ที่นี่พร้อมที่จะตอบสนองเราแล้ว พระองค์เห็นความหิวกระหายความหิวกระหายกำลังเพิ่มขึ้นแล้ว ความเชื่อเพิ่มขึ้นแล้ว ความเชื่อที่เราได้รับในวันนี้จากการจะเริ่ม ทำงานในเราในวันนี้ ยากุราบาชันดายาการาบาบาบาชันดาระยากุราบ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 ายาดาบารากาเดยยาชันดาราบา ชุนดายากุราบาไฟของพระองค์เพิ่มยิ่งขึ้น มากขึ้นในพระนามของพระเยซูเพิ่มยิ่งขึ้น ในพระนามพระเยซู ในพระนาม ในพระนาม In the name of Jesus ไฟของพระองค์เพิ่มยิ่งขึ้นในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเพิ่มยิ่งขึ้นในชีวิตของเขาในวันนี้เพิ่มยิ่งขึ้นพระองค์เจ้าค่ะไฟที่ร้อนรนเนี่ย เพิ่มยิ่งขึ้นในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเพิ่มมากยิ่งขึ้นในพระนามอันทรงฤทธิ์ของพระเยซูยากุราชันดารา นักรบของพระองค์นี่คือนักรบของพระเจ้าในเวลานี้ในชีวิตของยาบาราชินไดริยากาบารา ยากุราบาบามากขึ้นมากขึ้นเจอมากยิ่งขึ้นไฟของพระองค์มากขึ้นในชีวิตของเขาในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าในพระนามอันทรงฤทธิ์ของพระเยซูรากาบารายาดาบาราชินเดรากีดาบาการเปิดเผยสติปัญญาจะเพิ่มขึ้นในชีวิตของเรา มากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นในเวลานี้ในพระนามอันทรงฤทธิ์ของพระเยซูในพระนามอันทรงฤทธิ์ของพระเยซูโอ้บารามาชันดัมโอ้บารามาบาบเพิ่มยิ่งขึ้นพระองค์เพิ่มยิ่งขึ้น สิ่งที่ขาดอยู่พระองค์จะเพิ่มมากกว่าเดิมสิ่งที่ขาดอยู่พระองค์จะเพิ่มมากกว่านี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้ายากุราบาชินไดยากิยาดาบารากาบารากาบาบาบาชยาดาบาราโอ้พระองค์จะเจิมเขามากขึ้นในวันนี้ฤทธิ์เดชของพระวิญญาณมากขึ้นในวันนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าโอ้ฤทธิ์เดชของพระองค์เพิ่มมากยิ่งขึ้นไฟแห่งการฟื้นฟูจะมีมากขึ้น บาราชันดายากยาดาบาบาการเจิมจะหักแอกทุกอย่างจะหักแอกทุกอย่างในเวลานี้ในพระนามพระเยซูในพระนามพระเยซูบาราชันดารายิการรากาบาราชันดารา ยากุราการาบาบาฤทธิ์เดชเพิ่มยิ่งขึ้นในจิตวิญญาณของเขาฟื้นฟูสภาพจิตใจของเขาในเวลานี้ ในพระนามของพระเยซู ในพระนามอันทรงฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์เจ้าโอบาราชันดายากุรากาบารา ยาดาบายากุราบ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 าโอ้ ขอบคุณพระองค์ไฟเพิ่มยิ่งขึ้นเพิ่มยิ่งขึ้นฟื้นฟูเขาจากภายในของเขาจะมีแม่น้ำแห่งชีวิตพระองค์เจ้าค่ะ ในพระแม่น้ำแห่งชีวิตไหลในเขาไหลผ่านเขามากยิ่งขึ้นในพระนามอันทรงฤทธิ์ของพระเยซู มากยิ่งขึ้น ชุนดารายิดา ไอ้ท่านสำหรับยิ้ม บารัช เพิ่มมากยิ่งขึ้น มากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นพระองค์ มากยิ่งขึ้นไฟของพระวิญญาณบริสุทธิ์ตั้งแต่ภายในจนถึงภายนอก ล้นออกจากเขามากยิ่งขึ้นล้นออกจากเขามากยิ่งขึ้นพระองค์เจ้าค่ะมากยิ่งขึ้นล้นจากใจของเขามากขึ้นในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับเราด้วยพระองค์เจ้าค่ะฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า ความรู้ในบรรยากาศเพิ่มกับไฟ บาราชินเดยักยาดาราบาริยาดา ยักุรากาตยาดาบารา ชินดากาบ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 าเดี๋ยวบารามาชันดารากาชุนดารากีดาบาราชินดายักโอ้รับมากขึ้นรับมากขึ้นในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้ารับสิ่งนี้ รับไฟการฟื้นฟูมันจะไปถึงบ้านเราด้วยมันจะไปถึงคริสตจักรเราด้วยในพระนามอันทรงฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์เจ้าในพระนามอันทรงฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์เจ้า ฮาเลลูยาฮาเลลูยาขอบคุณพระองค์ มากขึ้น รับ ในพระนามพระเยซูในพระนามฤทธิ์ของพระองค์กำลังทำงานในเรามากขึ้นรับสิ่งนี้ ด้วยความเชื่อ ในความเชื่อในพระนามของพระเยซูฤทธิ์เดชกำลังมากขึ้นเพิ่มขึ้นใช่แล้ว ในพระนามอันทรงฤทธิ์ของพระเยซูในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าในพระนามของพระเยซูคริสต์ในพระชุนดารากิ แต่ต้องเขา จากช่วงท้องของเขา จะมีแม่น้ำที่จะออก จะมีแม่น้ำแห่งชีวิตที่ออก พระเจ้า พระเจ้า ในพระนามของยาบาราชิน ดายากุรามาบาบา ฮาเลลูยาอธิษฐานสำหรับ จอห์น เหมือนผู้เผยพระวจนะจอห์นผู้บัพติศมา เราจะเตรียมทางของพระเจ้า เราจะเตรียมทางของพระองค์ เราจะอ้อนวอนต่อพระองค์ เพื่อเวลาพระองค์เสด็จมาบรรยากาศพร้อมแล้ว เราจะเตรียมทางของพระองค์โดยการอธิษฐาน โดยการอ้อนวอน โดยการรับสิ่งที่พระองค์ ได้สำแดงให้กับเราแล้วฮาเลลูยา แล้วสิ่งนี้จะเป็นการทรงเรียกของเรา การเตรียมทางของพระเจ้า เพื่อความรอด เพื่อคนหนีความบาปจะวิ่งเข้ามาหาพระองค์ จะวิ่งมาหาพระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์แล้วฮาเล โอ้ขอบคุณพระเจ้า ฤทธิ์เดชของพระองค์ไหลมากขึ้นมากยิ่งขึ้นไฟของพระองค์เพิ่มมากยิ่งขึ้นเพิ่มมากยิ่งขึ้นในชีวิตของจอห์นในเวลานี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า ขอบคุณพระเจ้าฮาเลลูยา ชุนดารักยาดาบารามาบาชิน ฮาเลลูยา ขอบคุณพระองค์ ให้เราอยู่ใน บรรยากาศแห่งการทรงสถิตของพระองค์สักครู่หนึ่งนะครับ ขอพระองค์เป็นผู้ที่จะทรงนำชินดารากาดาบาราชินเด ยากุรากาบารามาชินเดยากุยาดาบาราชันดารากาบาราฮิดา ชุนดารากาบารามาบายากุรากิยาดาบากำลังเพิ่มขึ้น สติปัญญาเพิ่มขึ้น ในพระนามพระเยซู พระองค์กำลังสร้างเราให้มีกำลัง หลายครั้งเรารู้สึกอ่อนแอ ไม่ใช่เพราะเราเป็นคนอ่อนแอ แต่เพราะว่ากำลังบางครั้งยังไม่พอ เวลาเรายิ่งทำงานของพระองค์ เวลาเราใส่สุดกำลังมันทำให้เราอ่อนแอ เราไม่ได้อ่อนแอเพราะเราเป็นคนไม่เอาไหนแต่เพราะเราสุดใส่ให้เหมือนคนที่ใส่สุดแรงเขาก็เลยอ่อนแอเขาอ่อนเพราะเขาใส่จนไม่รู้จะใส่ยังไงแล้ว จนเขาหมดเรี่ยวแรงเพราะเขาใส่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามี จนกว่าเรี่ยวแรงหมดและสิ่งนั้นแหละทำให้เขาอ่อนแอ แต่รู้ไว้ด้วย ยิ่งเราใส่หมดเมื่อไหร่ เวลาเราไปครั้งหน้าเราจะรู้สึกแข็งแรงขึ้น เพราะว่า อะไรเพราะว่าพระองค์จะเสริมกำลังเรี่ยวแรงกับเราใหม่อีกรอบหนึ่ง พระองค์จะเสริมกำลังเรี่ยวแรงเราใหม่ อีกรอบหนึ่ง ทุกครั้งที่เรามาหาพระองค์อันนี้เป็นการชาร์จพลังฝ่ายวิญญาณ และเราจะไปด้วยกำลัง ที่มากกว่าครั้งล่าสุดที่เราออกไป เพราะพระคำของพระองค์ที่มาถึงเราคือพระองค์จะทำให้เรา กำลังเราเพิ่มขึ้นเป็นอีกระดับหนึ่ง กำลังของเราจะไม่อยู่ที่เดิม และจะไม่ ลดลงแต่ของเรากำลังเราจะเพิ่มขึ้นจากกำลัง ในระดับหนึ่งไปสู่กำลังในอีกระดับหนึ่งไปสู่กำลังในอีกระดับหนึ่งแบบไม่มีวันสิ้นสุด จนกว่าเราสามารถดูแลคนเป็นหลักร้อยหลักพันคนได้ โดยที่ไม่รู้สึกเหนื่อยแล้ว กำลังเราในวันนี้อาจจะดูแลคนไม่ถึงร้อย แต่วันนั้นจะมาเวลาเราสัตย์ซื่อ แม้แต่คน300-400-500จะไม่ทำให้เราเหนื่อยอีกต่อไปแล้ว เพราะกำลังที่พระองค์กำลังสร้างในเราเป็นกำลังที่มากกว่าที่เราสามารถรับได้ในวันนั้นมากกว่ากำลังที่เรามี แบกแอกร่วมกับพระองค์แบกแอกร่วมกับพระกำลังของพระเจ้า แบกแอกร่วมกับพระกำลังของพระวิญญาณบริสุทธิ์ และเราจะไม่ล้มเหลว แต่ในเวลานี้เป็นเวลาแห่งการสร้าง นี่เป็นเวลาแห่งการสร้าง และพระองค์จะทำให้เราอันนี้ ให้เรารู้สึกเหนื่อยท้อ เพราะนี่คือส่วนของการสร้างของพระองค์ เพื่อที่เราจะพึ่งพระองค์ ในทุกๆอย่างในชีวิตของเรา และเราจะเริ่มเข้าใจพระคำว่าไม่ใช่ฤทธิ์ไม่ใช่แรง เพราะทำด้วยเรี่ยวแรงมันจะเหนื่อย แต่ทำด้วยฤทธิ์ของพระวิญญาณ เราจะเห็นคนกลับใจใหม่โดยที่เราไม่ต้องออกแรงมากเพราะในห้องชั้นในเวลาไม่มีใครเห็นเรากำลังร้องไห้ที่นู่น เรากำลังอ้อนวอนที่นู่น เรากำลังหัวใจแตกสลายเวลาคนไม่เห็นอันนั้นคือแหล่งกำลังของเรา นั่นจะเป็นแหล่งกำลังของเรา และเวลาเราออกไป โดยที่เราได้ร้องไห้อันนั้นคือการรับกำลังในการรับใช้ และเวลาเรารับใช้หลังจากที่เราได้ร้องไห้คร่ำครวญในเวลาที่มีคนการเกิดผลจะเกิดในเวลานั้น และการเกิดผลจากการร้องไห้คร่ำครวญเป็นผลที่จะคงอยู่ด้วย ดังนั้นอย่าขาดในการอธิษฐานอย่าขาดในการร้องไห้ อันนี้เป็นกำลังและอันนี้เป็นการรับฤทธิ์เดชในการเกิดผลที่ผลจะไม่หายไปไหนและมันจะคงอยู่แต่สิ่งนี้ต้องทำอย่างต่อเนื่อง ทำอย่างต่อเนื่อง และกำลังของเราจะเพิ่มขึ้น และแอกที่พระองค์จะให้เราจะใหญ่ขึ้นด้วย ฮาเลลูยาสัตย์ซื่อในสิ่งที่เรามีณตอนนี้ และพระองค์จะให้สิ่งที่ใหญ่กว่านั้น เวลาเราทำสิ่งนี้มากขึ้นเรื่อยๆฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระองค์ โอ้ขอบคุณพระเจ้า ฮาเลลูยา